สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านที่อยู่ในห้องไลฟ์ของหมอเก๋ในวันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการยิ้มสวยด้วยหมอเก๋โดยทันตแพทย์หญิงจิราวรรณ นิลมาก หรือว่าหมอเก๋นั่นเอง ผู้เชี่ยวชาญด้านทันตกรรมเพื่อความงามและรากเทียมปัจจุบันเปิดคลินิกมาแล้วสี่สาขาสาขาสุดท้ายเป็นศูนย์ฝึกอบรมแฟรนไชส์ใครที่สนใจ ในเรื่องของการลงทุนเป็นเจ้าของคลินิกทันตกรรม โดยที่ไม่ต้องเป็นทันตแพทย์ จะบอกสั้นๆง่ายๆว่าการเป็นเจ้าของคลินิกทันตกรรมโดยการซื้อแฟรนไชส์นั้นได้ทั้งไม่ต้องลองผิดลองถูกได้ทั้งประสบความความรู้กว่า ยี่สิบ ปีของเจ้าของแฟรนไชส์ได้องค์ความรู้ต่างๆเหล่านั้นแล้วนะ นอกจากนั้นนะยังแตกต่างจากที่เอาเงินไปลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ ที่จะเป็นเจ้าของคลินิกสมมติว่ามีบริษัทหนึ่งที่เขาเป็นเจ้าของคลินิกทันตกรรมสาขาต่างๆเยอะแยะมากมาย แล้วเขาก็เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์การที่เราเอาเงินลงทุนไป